สวัสดีครับคณะกรรมการและผู้มีเกียรติทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
พวกเราคือทีมโครงงานคณิตศาสตร์จากโรงเรียนสตรีศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้พวกเราขอนำเสนอผลงานในชื่อว่า Flood Sense พยากรณ์น้ำท่วมด้วยคณิตศาสตร์ครับ กับผม นายศิลวิทย์เศรษฐบุตรครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวเจนธีรามีหอมค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐนิชา อัยแก้วค่ะ
ดิฉันนางสาววรังคณา นาสะอาดค่ะ
ครับจุดเริ่มต้นของโครงงานนี้นะครับมาจากปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นซ้ำซากในประเทศไทย โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนน้ำท่วมไม่เพียงแต่ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่แต่ยังส่งผลต่อทั้งเศรษฐกิจการเกษตรและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศอย่างกว้างขวางครับพวกเราตั้งคำถามว่าเราสามารถใช้คณิตศาสตร์ซึ่งเป็นเครื่องมือที่แม่นยำและมีความสามารถในการพยากรณ์มาช่วยในการคาดการณ์น้ำท่วมได้หรือไม่ จากคำถามนี้จึงนำไปสู่วัตถุประสงค์ 3 ข้อหลักของโครงงานได้แก่ 1. เพื่อศึกษาแนวทางใช้แบบจำลองคณิตศาสตร์ในการพยากรณ์ระดับน้ำ 2. เพื่อพัฒนาแบบจำลองโดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel และ 3. เพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางคณิตศาสตร์ในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงครับ
ค่ะ ในการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ พวกเราได้เลือกใช้สมการเชิงอนุพันธ์อันดับหนึ่ง ซึ่งเป็นสมการที่สามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในพื้นที่หนึ่งๆได้เป็นอย่างดีค่ะ สมการหลักที่ใช้ในโครงการนี้คือ dH by dt เท่ากับ r ของ t ลบ d ของ h ค่ะ โดยที่ h คือระดับน้ำ r ของ t คือปริมาณน้ำฝนที่ตกในวันนั้น และ d ของ h คืออัตราการระบายน้ำ ซึ่งเราสมมุติว่าเป็น 10%ของระดับน้ำ หรือ d ของ h เท่ากับ 0.1 h ค่ะ กล่าวคือระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นจากฝนที่ตกลงมา และจะลดลงตามอัตราการระบายน้ำของพื้นที่นั้นๆ สมการนี้ทำให้พวกเราสามารถคำนวณระดับน้ำในวันถัดไปได้อย่างเป็นระบบค่ะ โดยการแทนค่าในปริมาณน้ำฝนในแต่ละวัน และคำนวณระดับน้ำที่เปลี่ยนแปลงไปตามแนวคิดนี้ ได้รับการสนับสนุนจากเอกสารวิชาการด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงงานวิจัยที่ในลักษณะเดียวกันค่ะ สำหรับการจำลองสถานการณ์นะคะ เราเลือกใช้โปรแกรม Microsoft Excel เนื่องจากเป็นเครื่องมือที่เข้าถึงได้ง่าย สามารถแสดงผลได้ในรูปแบบของตารางและกราฟ และเหมาะสมกับการใช้งานในระดับมัธยมศึกษาค่ะ
วิธีการดำเนินการนะคะสำหรับขั้นตอนการดำเนินโครงงานนะคะ พวกเราเริ่มต้นจากการตั้งสมมติฐานค่ะ ว่าการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำขึ้นอยู่กับปริมาณฝน และลดลงตามอัตราการระบาย จากนั้นจึงออกแบบจำลองโดยใช้วิธีการทางตัวเลขค่ะ เช่น Fuller Method เพื่อคำนวณค่า h ในแต่ละวัน แบบจำลองถูกสร้างขึ้นใน Excel และแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ ค่ะ คือ ส่วนกรอกข้อมูลฝนรายวัน ส่วนคำนวณการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำ และส่วนแสดงกราฟแนวโน้มของระดับน้ำในช่วงเวลาต่างๆ ค่ะ แบบจำลองนี้สามารถนำไปปรับใช้ในข้อมูลจริงได้ทันที และเหมาะกับการเรียนรู้ในห้องเรียน และประยุกต์ใช้ในระดับชุมชนค่ะ
ค่ะสำหรับผลการทดลองนะคะและความแม่นยำหลังจากการทดลองป้อนข้อมูลฝนจำลองในช่วง 10 วัน พวกเราพบว่าแบบจำลองสามารถแสดงระดับน้ำที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างแม่นยำและสมจริงค่ะ ระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่ฝนตกต่อเนื่องและลดลงเมื่อฝนหยุดค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับข้อมูลจำลองจาก MATLAB และแบบจำลองมาตรฐาน พบว่าค่าความคลาดเคลื่อนเฉลี่ยคือ อยู่ที่ประมาณ 8-15% ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับโครงงานในระดับมัธยมศึกษาค่ะ แบบจำลองนี้ยังสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ถึง 1-3 วันค่ะ ซึ่งมีประโยชน์มากในสถานการณ์จริง เช่น การเตือนภัยเบื้องต้นในพื้นที่เสี่ยงค่ะ
ครับสรุปและอภิปรายผลนะครับจากผลลัพธ์ทั้งหมดพวกเราขอสรุปว่าโครงงาน Flood Sense นี้สามารถนำเสนอวิธีการพยากรณ์ระดับน้ำท่วมที่เข้าใจได้ง่ายใช้งานได้จริงและมีความแม่นยำในระดับที่น่าพอใจครับโดยเฉพาะในบริบทของชุมชนหรือโรงเรียนที่อาจไม่มีเครื่องมือที่ซับซ้อนครับจุดแข็งของโครงงานนี้นะครับคือการเชื่อมโยงระหว่างคณิตศาสตร์และก็ทักษะทางเทคโนโลยีและปัญหาจริงในสังคมได้อย่างลงตัวครับ
ค่ะ แม้แบบจำลองนี้จะมีประสิทธิภาพ แต่เราพบข้อจำกัดบางอย่าง เช่น การไม่รวมปัจจัยอื่น เช่น ความเข้มข้น ความชันของพื้นที่ หรือการระบายผ่านระบบปิด ข้อเสนอแนะของเราคือ พัฒนาแบบจำลองด้วยวิธี Runge-Kutta เพื่อความแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ เชื่อมต่อข้อมูลฝนแบบ Real Time และสร้างแอปพลิเคชันผู้ใช้งานในชุมชนสามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวกค่ะ สุดท้ายนี้พวกเราหวังว่าโครงงานนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการนำคณิตศาสตร์ไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้อย่างจริงค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟังการนำเสนอของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ